สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับวันนี้บุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับพา มาชม มาอัปเดต ต้นโพนะครับ วันนี้บรรยากาศท้องฟ้า นะครับมืดมัวนะครับฝนตก ทั้งคืนนะครับ วันนี้จะพามาดู ต้นโพธิ์ขี้นกนะครับนะที่ เคยเก็บมา ตอนเดือนตุลาปีที่แล้วนะครับ ก็จะร่วมปีแล้วนะครับเนี่ย เก็บมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้คือรากของเขานะครับเนี่ย ต้นโพก็จะเป็นเขาเรียกว่ารากอากาศเนาะ ตอนนี้ก็เริ่ม นะครับ เริ่มเกาะหินไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มเกาะ จากต้นนะครับ มา เกาะหินลาดหินแล้วนะครับ แล้วก็บางรากนี่ก็เริ่มมาขอบกระถางนะครับเจาะลงดินนะครับตอนนี้ก็ เริ่มลงไป ก้นกระถางแล้วนะครับก็มีนะครับ นี่ครับเนี่ย อันนี้ เริ่มลงมาก้นกระถางนะครับ อันนี้เป็น ต้นโพไม่มั่นใจว่า พันธุ์อะไรนะครับผมก็ เก็บมาจากข้างกำแพงเนาะและอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้สายพันธุ์ด้วยนะครับ ก็เปลือกของเขาสีขาวนะครับเก็บมา2ต้นนะครับตอนแรกนะครับ เก็บมา2ต้นอันนี้ต้นเล็กนะครับก็เลยให้เป็น คู่แฝดกันนะครับ แต่ว่าต้นเล็กเนี่ยโตไม่ทันเพื่อนครับ ตอนนี้ต้นโตเนี่ยโตมากนะครับ โตมาก ก็ได้ตัดยอดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยตัดไปแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ นะ ผมก็คิดว่าผมจะสร้างกิ่งใหม่นะครับ สร้างกิ่งใหม่นะครับก็จะเอากิ่ง อันนี้กิ่ง เอาไว้กิ่งด้านข้างนะครับกิ่งด้านข้างจะตัดอีกก็จะให้เป็นกิ่ง ตัวนี้มีกิ่งแล้วนะครับเนี่ยมันแตกมา2กิ่งตอนตัดทีแรกนะครับ ก็จะให้เป็นกิ่งหน้ากับกิ่งหลังนะครับ แล้วก็จะตัดอีกนะครับตัดอีกเพื่อให้เป็นกิ่งด้านหน้านะครับ แล้วก็จะตัดอีกให้เป็นยอดนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ตัดนะเดี๋ยวรอให้มัน โตกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแต่ตัดไปแล้วครั้งนึงแหละนะครับ ก็ นะครับให้เพื่อนๆดูรากอีกครั้งหนึ่งนะครับ รากของเขาจะ เยอะมากนะครับ แล้วก็ไวมากนะครับ เห็นแป๊บๆเนี่ย คืนเดียวเนี่ยสามารถ รากของเขาเนี่ยไปไกลมากนะครับ ก็เรา ถ้าเราเคยสังเกตตามที่เกาะ ตามรั้วตามพื้นดินต่างๆเนาะรากของเขาเนี่ยจะชอนชัยไปตามซอกปูนซอกอะไรเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะทำให้ปูนแตกได้เลย นะครับ พอเราจับมาลงกระถางก็ มีเสน่ห์ไปอีกอย่างครับเนี่ย ดู รากของเขานะครับ ต้นนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ การดูแลรักษานะก็ไม่ยากนะครับก็ ใส่ปุ๋ยบ้างนะครับเป็นปุ๋ยคอกบ้างนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยละลายช้าบ้างนะครับ โอเควันนี้ก็ ให้เพื่อนๆชมนะครับต้นโพ นะครับ ต้นโพขี้นก เก็บมาอายุปีหนึ่งแล้วนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ